ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้ารถไถตู้แอร์นะครับตัวนี้มาพร้อมโรตารี่ตีดินนะครับก็คือผมมาจะอธิบายนะครับคือรถตู้แอร์ดีแบบไหนนะครับคือ1ฝุ่นไม่เข้านะครับ2แอร์เย็นนะครับ3ถ้าแอร์เย็นมากเปิดเป็น heat ความร้อนได้นะครับรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับก็ผมมาตีดินนะครับข้างร้านผมนะครับดูครับ ธรรมดามันต้องตีไวๆกว่านี้นะครับอันนี้ผม ใส่โล แล้วก็มาให้คุณลูกค้าดูนะครับ นี่ครับพื้นที่เรียบๆตีไวเลยนะครับเกียร์หนึ่งครับ PTO เกียร์หนึ่งนะครับก็จะเรียบแบบนี้เลยครับ ป่นเลยครับแบบนี้ครับป่น ก็ปลูก ผักได้เลยนะครับถ้าดินชื้นๆนะครับ เรียบ เรียบเลยนะครับอันนี้ก็ความกว้างของโรตารี่จะอยู่ที่เมตร70เมตร80นะครับ อ๋อตัวนี้2 เมตรครับ นี่ครับ ตู้แอร์รถเก่าญี่ปุ่นครับแอร์เย็นๆเพลงก็เพราะ ถ้าเย็นมากก็ใส่ heat ร้อนได้นะครับปรับได้2ระบบนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับรถไถตู้แอร์ที่ร้านผมอิสกิมีประมาณ10คันคูโบต้า1คันนะครับราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะครับ เรื่องรถไถเรื่องอะไรมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ นี่ครับ เผื่อท่านใดที่อยากจะติดตามผมนะครับก็กดติดตามที่ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของรถไถเก่าญี่ปุ่นรถไถบ้านเราและอีกหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อมีทั้งอะไหล่ถอด กับบ้านเก่าญี่ปุ่นมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับขอบคุณครับ